ในวันนี้ 25 ตุลาคม ที่เป็นวันที่ 5 ของประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตปี 2568 มีกิจกรรมแห่พระรอบเมืองที่สร้างความสนใจมากและเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือเข้าใจเท่าไหร่มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ประเพณีนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าสัมผัสถึงขนาดนี้ แห่พระรอบเมืองสองศาลเจ้าเก่าแก่ภูเก็ตคือศาลเจ้าท่าเรือและศาลเจ้าเจ่งอ่องทั้งสองศาลเจ้าจัดกิจกรรมแห่พระรอบเมืองเพื่อต้อนรับผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวสวมชุดขาวตั้งโต๊ะบูชาและจุดประทัดต้อนรับขบวนแห่พระตามถนนต่างๆทั่วเมืองภูเก็ต แต่ที่น่าสนใจคือการที่มีการทิ่มแทงร่างกายด้วยอาวุธต่างๆเพื่อเป็นการรับเคราะห์แทนผู้เข้าร่วมประเพณีซึ่งอาวุธนี้มีทั้งในตำนานและนอกตำนานเช่นหัวมณฑลมีดสร้อยคอทองคำเหล็กแหลมแทงเข้าไปที่กระพุ้งแก้มซึ่งสร้างความหวาดเสียวให้แก่ผู้มารอชม มีม้าทรงที่มีชื่อเสียงอย่างอาม่าพัดเหล็กหรือองค์หญิงพัดเหล็กที่เป็นม้าทรงของศาลเจ้าท่าเรือร่วมแห่พระในวันนี้ซึ่งมีความสง่างามและได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวมากมาย ขบวนแห่พระแรกเป็นของศาลเจ้าเจ่งอ่องมีม้าทรงชายและหญิงแสดงอภินิหารด้วยการใช้อาวุธทิ่มแทงร่างกายทำให้ผู้ที่รอชมรู้สึกหวาดเสียวมาก ขบวนที่2เป็นของศาลเจ้าท่าเรือตั้งขบวนที่สี่แยกมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วเคลื่อนเข้าสู่ถนนเทพกระษัตรีผ่านถนนต่างๆในตัวเมืองภูเก็ตมุ่งไปยังสะพานหินเพื่อประกอบพิธีอัญเชิญควันธูปควันเทียนกลับไปยังศาลเจ้าซึ่งมีม้าทรงทั้งชายและหญิงใช้ของมีคมและอาวุธต่างๆทิ่มแทงร่างกายเพื่อรับเคราะห์แทนประชาชนที่เข้าร่วมงานประเพณี แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือวันพรุ่งนี้ 26 ตุลาคมจะมีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองของศาลเจ้าบางเหนียวซึ่งเป็นศาลเจ้าชื่อดังที่สืบทอดประเพณีถือศีลกินผักมาอย่างยาวนานมากกว่า 120 ปีพิธีนี้เรียกว่าพิธีอิ้วเก้งหรือแห่พระรอบตัวเมืองภูเก็ตขบวนเริ่มออกจากศาลเจ้าตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสัมผัสมากที่ประเพณีถือศีลกินผักนี้ยังคงมีการประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองในยุคที่เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ประเพณีนี้ยังคงมีชีวิตอยู่และได้รับความสนใจจากคนในสมัยใหม่อย่างไรความเป็นไปนี้มันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึงมาก คุณคิดยังไงกับประเพณีแห่พระรอบเมืองนี้คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับประเพณีและการประกอบพิธีในปัจจุบันชวนคุณมาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆ